สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาทุกท่านนะคะ แม่ตาลสไตล์แม่มาแล้วค่ะ แม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเช่นเคยนะคะ จับตาศบคเตรียมพิจารณาคลายล็อกบางพื้นที่จัดงานสงกรานต์ เมื่อวานนะคะ วันที่ สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกสุพจน์มาลานิยม เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เตรียมพิจารณาการปรับพื้นที่ตามสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในบางพื้นที่แม้จะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสูงอยู่ แต่เมื่อประเมินสถานการณ์แล้วนะคะ มีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ทรงตัวและลดลง ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อและรักษาหายมีจำนวนใกล้เคียงกันอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องมีการปรับลดพื้นที่ บางพื้นที่ให้มีความปลอดภัยมากขึ้น พร้อมกันนี้เตรียมพิจารณามาตรการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ทำข้อมูลเสนอไว้แล้ว ซึ่งสามารถจัดงานเทศกาลสงกรานต์ได้ ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้ เช่นนะคะสามารถที่จะส่งน้ำพระได้นะคะ สามารถที่จะร่วมกิจกรรมที่วัดกำหนดไว้ได้นะคะ โดยใช้กลไกการปกครองดูแลควบคุม และเตรียมพิจารณาแผนกรอบการปรับโรคโควิด สิบเก้า ไปสู่โรคติดต่อทั่วไป เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขไปดำเนินการต่อไป เลขาสมช.กล่าวย้ำว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยไว้เพราะหน้ากากอนามัยคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ดังนั้นข่าวที่ออกมาเป็นแผนการในอนาคต โดยต้องมีการประเมิน สาม เดือน หก เดือนอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับการจัดคอนเสิร์ต ขึ้นอยู่กับมาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด ที่มีมาตรการไว้แล้วก่อนหน้านี้ ยกเว้นสถานการณ์ในบางพื้นที่ ยืนยันการใช้พรกฉุกเฉินป้องกันโรคเป็นเครื่องมือสำคัญในช่วงเวลานี้ ส่วนเรื่องผ่อนคลายให้เปิดผับบาร์คาราโอเกะนั้น ยืน ยืนยันว่าศบคพยายามที่จะช่วยผู้ประกอบการที่ทำกิจการเรื่องนี้อยู่ แต่ยังมีปัจจัยความเสี่ยงสูง เพราะสถานที่เป็นสถานที่ปิดนะคะซึ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอนณตอนนี้นะคะ ถึงจะ กระจายเร็วแต่ไม่รุนแรงเหมือนเชื้อตัวอื่นๆนะคะ แต่ก็ต้องคำนึงเพราะว่าเรายังมีกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางนะคะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตสูงอยู่นะคะ ยืนยันว่าการผ่อนคลายมาตรการของรัฐจะไม่สวนทางกับตัวเลขติดเชื้อที่สูงขึ้นทุกวัน เนื่องจากเป็นเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขได้คาดการไว้ตามที่เคยได้คาดการไว้แล้วนะคะ แต่ศบคมีความจำเป็นต้องผ่อนคลายให้เศรษฐกิจเดินหน้า ให้ประชาชนมีงานทำมีรายได้ ดังนั้นจึงต้องทำภายใต้มาตรการต่างๆ ลดความรุนแรงของโรค และฉีดวัคซีนป้องกันโรค โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ และบูสต์เข็มต่อไปตามระยะเวลา สามถึงหก เดือน ซึ่งขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขกระจายวัคซีนไปทั่วประเทศแล้ว ที่ประชุมศบคยังเตรียมที่จะปรับมาตรการตรวจหาเชื้อก่อนเดินทางเข้าประเทศใหม่ทั้งหมด เช่น การตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งครั้งให้เป็น เอ ที เค ขณะที่วันที่ห้าหลังจากเดินทางเข้าประเทศไทย ทำเป็นข้อแนะนำในแอปพลิเคชันตรวจเชื้อเป็นต้นนะคะ โดยจะปรับให้มีความสะดวกมากขึ้นทั้งคนไทยและต่างชาติ ภายใต้มาตรการป้องกันโรคที่ยอมรับได้นะคะ อันนี้เป็นมาตรการที่กำลังจะปรับนะคะ เพื่อที่จะให้ นักท่องเที่ยวนักเดินทางนะคะ เดินทางเข้ามาในประเทศนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ในการที่จะปลดล็อกในหลายๆเรื่อง เพื่อให้ทุกคนได้ออกมาใช้ชีวิตนะคะ ได้ออกมาทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เศรษฐกิจบ้านเรายังได้ขับเคลื่อนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ หวังว่ามาตรการนี้ก็จะสำเร็จและก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ แม่ตาลขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะคะ ที่ให้แม่ตาลได้นำข่าวสารดีๆมีประโยชน์มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบนะคะ แม่ตาลก็จะหาข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันในทุกๆวันนะคะ รับรองว่าข่าวสารที่หามามีที่มาจริงๆนะคะ ไม่ได้เป็นข่าวสารที่อ่า เป็นข่าวสารปลอม หรือเป็นข่าวสารที่ไม่มีมูลนะคะ แม่ตาลมีที่มาของข่าวสารในการที่เอามาเล่าข่าวบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ